ใส่บาตรกรวดน้ำและอุทิศบุญให้ผู้ล่วงลับทำอย่างไรให้ได้บุญกุศลอนิสงส์สูงสุดขอนอบน้อมก้มกราบพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บุญคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพื่อเผยแร่ธรรมทานคติธรรมคำสอนในวันนี้ เรื่องการใส่บาตรอุทิศบุญกรวดน้ำถวายสังฆทานต้องเอ่ยอย่างไรผู้ตายผู้ล่วงลับจึงจะได้รับบุญนั้นทันทีการอุทิศบุญให้กับผู้ล่วงลับหรือญาติทุกคนภายในตระกูลที่จากไปแล้วเปรียบเสมือนการได้ ทรงบุญอาหารและสิ่งของต่างๆไปสู่ผู้ที่เรารักในอีกโลกหนึ่งทำให้เกิดความรู้สึกที่เป็นสุขมากขึ้นได้การอุทิศบุญของผู้ศาสนาจะเน้นเรื่องการอธิษฐานจิตและการเอ่ยชื่อของผู้รับ อย่างชัดเจนเพื่อให้ผู้ที่ถูกเอ่ยชื่อนั้นได้มโมทนาบุญก็จะถือว่าได้รับโดยตรงแต่ถ้าได้ทำบุญทำทานเรียบร้อยแล้วแต่ไม่ได้อุทิศบุญกุศลไม่ได้อธิษฐานจิตไปถึงผู้ร่วงลับ ที่ต้องการให้รับบุญที่ตั้งใจอุทิศไปให้เขาก็ไม่ได้รับเพราะเราไม่ได้อุทิศไปให้นั่นเองดังนั้นการอุทิศบุญและการทำบุญใส่บาตรให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วหรือแม้แต่ การกรวดน้ำจึงจำเป็นต้องอธิษฐานจิตเพื่ออุทิศทั้งบุญกุศลและสิ่งของที่ถวายประสงค์ไปสู่ผู้ที่ต้องการจะให้ด้วยการต้องเอ่ยชื่อแบบชัดเจนถ้าจะให้ดีคนเอ่ยทั้งชื่อ และนำสกุลอย่างครบถวนด้วยค่าแต่ท้าต้องการให้ผู้ล่วงรับจำนวนที่มากขึ้นและเป็นญาติในวงตระกูลเดียวกันแนะนำว่าคนเอ่ยถึงโดยรวมว่าเป็นญาติพี่น้องในวงตระกูลเดียวกันสายเลือดเดียวกันทั้งหมด ก็จะช่วยทำให้ยาดในสายเลือดเดียวกันของเราได้รับผลบุญของเราไปด้วยทั้งหมดได้เช่นกันดังนั้นนั่นก็คือการอุทิศบุญของผู้ศาสนาจะเน้นเรื่องของการตั้งจิตเพื่ออธิษฐานให้เกิด ความสมประสงค์หรือเรียกว่าการอธิษฐานบารมีนั่นเองและต่อไปคือเรื่องของการกรวดน้ำที่ถูกต้องการกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลเป็นการอุทิศผลบุญให้แก่ภูติล่วงรับโดยจะเป็น การเทน้ำพร้อมการอธิษฐานจิตร่วมกันและนำสู่การรดน้ำต้นไม้หรือรดลงดินเชื่อกันวา่าน้ำและดินเป็นสื่อกลางระหว่างคนบนโลกมนุษย์กับโลกหลังความตายไดย้ดังนั้น น้ำที่ไหลลงสู่ดินเชื่อว่าจะนำพาบุญกุศลและสิ่งของต่างๆที่ถูกส่งไปสู่ผู้ร่วงรับแล้วได้อย่างถึงมือแน่นอนแต่ทั้งนี้จะต้องทำร่วมกับการอธิษฐานจิตที่เอ่ยชื่อ แบบเฉพาะเจาะจงโดยเช่นกันเรื่องต่อไปคือการทำบุญใส่บาตรให้ผู้ล่วงลับทำได้อย่างไรบ้างการทำบุญให้กับผู้ล่วงลับทำได้หลายวิธีได้แก่การใส่บาตรตอนเช้าที่เป็นการใส่เข้าสวย และอาหารข้าวหวานหรือการทำบุญสังฆทานหรือการเลี้ยงพระที่ถวายทั้งพัตตาหารและถวายทั้งจัตุปัจจัยรวมไปถึงสิ่งของต่างๆที่จะส่งไปให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วขอเรียนให้ทราบว่าเมื่อทำบุญเสร็จเรียบร้อยแล้ว ควรต้องต่อด้วยการอุทิศบุญและการกรวดน้ำทันทีโดยการอุทิศผลบุญให้กับผู้ล่วงลับหลังการทำบุญทำได้ด้วยวิธีต่อไปนี้ 1. เอ่ยชื่อผู้ล่วงลับในขณะธรรม ในขณะที่กำลังถวายสังฆทานให้แก่พระพิสุสงฆ์จะต้องมีการเอ่ยชื่อของญาติพี่น้องหรือคนที่ต้องการให้รับบุญรวมไปด้วยจะต้องเอ่ยชื่อแบบเจอจงทางชื่อและนามสกุลเพื่อให้ผู้ล่วงรับ ผู้นั้นได้บุญกุศลและสิ่งของต่างๆที่ตั้งใจส่งไปให้โดยตรงพร้อมการอธิษฐานจิตให้ผลบุญที่ทำส่งกลับมาสู่เราครอบครัวและลูกหลานเพื่อให้เกิดเป็นความสุขและความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต ของเราได้ด้วยข้อ2ใส่บาตท,ทุกเช้าพร้อมกรวดน้ำในช่วงระยะเวลาสองสัปดาห์แรกผู้ที่ใส่บาตรพระยามเช้าถวายข้าวและอาหารต่างๆจะอุทิศบุญให้กับผู้เสียชีวิตไปแล้วภายในประมาณ สองสัปดาห์แรกเพราะความเชื่อที่ว่าวิญญาณของผู้ล่วงลับจะยังคงอยู่บนโลกมนุษย์7จ็ถึงสิวันจากนั้นจะจากโลกมนุษย์ไปแบบสงบสุขดังนั้นเมื่อทำบุญใส่บาตรในยามเช้า ทำให้จะยังคงได้รับบุญนั้นและสามารถรับของที่ชื่นชอบที่ส่งไปให้นี้ได้โดยตรงฉะนั้นผู้ที่เป็นญาติมักจะใส่บาตรทำบุญยามเช้าตลอดทั้งสองสัปดาห์แรกที่ผู้ล่วงลับจากไปโดยจะเน้นใส่อาหารทั้งข้าวหวาน ที่ผู้ล่วงลับชื่นชอบโดยเฉพาะ 3. ทําบุญแบบครบพิธีการในวันเดียวการทําบุญเมื่อครบรอบวันเสียชีวิตจะมีการทําบางสกุลที่วัดโดยตรงแต่ทาบ้านใดเก็บโกรธกระดูกผู้ตายไวที่บ้านก็อาจจะนิมนต์พระ มาทำบุญครบรอบวันเสียชีวิตกันที่บ้านพร้อมถวายทั้งพัตหารสังฆทานและปัจจัยต่างๆมีการอุทิศบุญและกรวดน้ำแบบครบครันได้ในวันเดียวข้อ4ทํทำบุญตามความสะดวกกรณี ไม่ค่อยมีเวลาเมื่อถึงวันว่างก็อาจจะเลือกเป็นการทำบุญใส่บาตรในตอนเช้าหรือถวายสังฆทานพร้อมกับอุทิศบุญหรือกรวดน้ำตรงจุดทีทำบุญทันทีอย่างนี้ก็ได้ทั้งยังสามารถรักษาศีลสวดมนต์และนั่งสมาธิ พร้อมอุทิศบุญให้แก่ผููทีล่วงลับก็ได้ด้วยเช่นกันต่อไปคือขั้นตอนของการอุทิศบุญและกรวดน้ำให้กับผูล่วงลับอย่างครบถ้วนถูกต้องสมบูรณ์และชัดเจนดังนี้คือ ข้อหนึ่งการอุทิศบุญสามารถทำได้ทั้งในขณะที่ทำบุญอยู่หรือหลังทำบุญรวมไปถึงช่วงที่พระสวดให้พรข้อสองการกรวดน้ำช่วงเวลาขณะกรวดน้ำจะเป็นช่วงพระพิสุสง ทำการอนุโมทนาและสามารถทําหลังทําบุญเสร็จก็ได้ด้วยเช่นกันโดยจะเน้นความสะดวกของผู้ทําบุญเป็นหลักจึงทําได้ทั้งสองรูปแบบเพียงแต่ความหมายผลบุญเร็วแตกต่างกันคือการกรวดน้ำในช่วงพระพิสุสง อนุโมทนาบุญกุศลที่ทำจะไปสู่ผู้ล่วงลับอย่างรวดเร็วเห็นผลได้ในทันทีกล่าวกันว่าเช่นทายาทที่รอรับส่วนบุญนั้นหากเป็นเปรตเมื่อกรวดน้ำในช่วงพระอนุโมทนาทันทีญาติที่เป็นเปรตที่กําลังรออยู่นั้น ก็จะได้รับอย่างรวดเร็วไม่ต้องรอนานแต่ทากรวดน้ำหลังการทำบุญก็สามารถรับได้เช่นกันแต่ใช้เวลารอนานกว่าที่สำคัญคือทาผู้ทำบุญหากลืมกรวดน้ำมากกว่าหนึ่งวันบุญนั้นก็จะตกอยู่ที ตัวผู้ทำบุญเพียงคนเดียวเท่านั้นส่วนผู้ล่วงลับจะไม่ได้ส่วนบุญใดๆที่ทำไปหานั้นเลยการกรวดน้ำจะมีทางแบบกรวดน้ำเปียกและกรวดน้ำแห้งซึ่งการกรวดน้ำเปียกนั้น จะเป็นการรินน้ำลงสู่ภาชนะและนำไปสู่การเทลงพื้นดินส่วนการกรวดแหงคือการอุทิศด้วยแรงอธิษฐานเป็นการตั้งจิตอธิษฐานเพื่อการอุทิศบุญกุศลไปสู่ผู้ล่วงรับโดยจะต้องมีการเอ่ยชื่อ นาสกุลอย่างชัดเจนและต้องมีความตั้งใจในการอธิษฐานสูงข้อ3บทสวดของการกรวดน้ำมีทั้งบทสวดกรวดน้ำแบบสั้นและแบบยาวโดยแบบยาวนั้นไม่ค่อยนิยมเพราะไม่สะดวก ดังนั้นบทกรวดน้ำแบบสัน้นจึงใช้ได้สะดวกมากกว่าบทสวดกรวดน้ำแบบสัน้นคือว่าดังนี้อิทังเมยาตินังโหตุสุกิตาโหนตุยาตโยขอบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลาย ของข้าเจ้าเธอขอญาตทั้งหลายของข้าเจ้าจงมีความสุขกายสุขใจด้วยเธอพร้อมการอธิษฐานเพื่อยกบุญนี้ให้กับผู้ล่วงลับที่เราตั้งใจมาจึงทำให้เราต้องเอ่ยชื่อนำสกุล อย่างชัดเจนแต่ถ้าต้องการอุทิศบุญให้หลายคนให้เอ่ยชื่อให้ยาดในวงตระกูลเดียวกันทั้งหมดเพื่อส่งบุญไปให้กับผู้รับได้มากขึ้นข้อ4การกรวดน้ำของครอบครัวหรือผู้มาด้วยกัน เป็นกลมใหญ่พระพิสุสงเริ่มสวดในขณะที่ตองอุทิศบุญและกรวดน้ำให้มีการแตะตัวต่อกันเพราะการกรวดน้ำด้วยการรินน้ำลงสู่ภาชนะมักจะอยู่ที่คนใดคนหนึ่งเท่านั้นโดยเน้นคนที่อยู่ใกล้กับ พระพิสุสง์มากที่สุดหรืออยู่ด้านนาส่วนคนที่อยู่ด้านหลังแตะตัวคนที่อยู่ด้านนาต่อกันได้ซึ่งผู้ที่อยู่ด้านหลังแต่ละคนอุทิศบุญให้กับผู้ล่วงลับด้วยการอธิษฐานจิตพร้อมเอ่ยชื่อกับนามสกุล อย่างชัดเจนเพียงเท่านี้เราทุกคนก็สามารถอุทิศบุญได้ตามที่ต้องการได้แล้วค่ะขอหาความเชื่อของการกรวดน้ำที่มากกว่าการส่งบุญกุศลให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วคือยังสามารถ มอบบุญให้แก่เทพเทวดาที่คุ้มครองรักษาตัวเราได้ด้วยรวมถึงมอบให้กับสัมภเวสีผีไม่มีญาติเพื่อเป็นการกระจายบุญให้ผู้อื่นที่ล่วงลับแต่ไม่มีญาติทำบุญให้เปรียบเสมือนดังการทำทาน ให้แก่ผู้ยากไรได้อีกด้วยนั่นเองดังนั้นเมื่ออุทิศบุญและกรวดน้ำจึงจะได้บุญทั้งตัวเราเองเทพเทวดาที่คุ้มครองตัวเราญาติหรือผู้ล่วงลับที่ได้เอ่ยชื่อเฉพาะเจาะจง และเราสัมภเวสีที่ยากไร้ซึ่งถือว่าเราได้ทำบุญใหญ่บุญมากและได้ผลดีมากอย่างเต็มทีเรื่องสำคัญต่อไปคืออุทิศบุญอย่างไรให้ได้เกิดอานิสงส์สูงสุด คือการอุทิศบุญเปรียบเสมือนดังการจุดเทียนและการให้ความสว่างแก่ผู้อื่นโดยที่มีตัวเราผูทำบุญเป็นแสงไฟที่จะส่งต่อไปสู่ผู้ล่วงลับแล้วแต่ต้องมีองค์ประกอบที่ทำให้ การอุทิศบุญให้กับผู้ล่วงลับได้ผลดีนั้นคือจำเป็นตองเกิดจากปัจจัยสี่ประการมีดังนี้คือ 1. ตึ่งตองทำบุญจึงจะอุทิศบุญกุศลได้คือ ไม่ได้ทำบุญใดๆเลยเช่นไม่ได้ปฏิบัติธรรมไม่ได้นั่งสมาธิอย่างใดเลยนั้นก็ไม่สามารถอุทิศบุญแบบปากเปล่าให้กับใครๆได้เลยแม้แต่ตัวเราก็ไม่ได้บุญเพราะหากจะอุทิศบุญไป ก็ไม่เกิดผลประโยชน์ใดๆทั้งสิน้นข้อ2ต้องมีเจตนาดีและเอ่ยชื่อแบบเฉพาะเจาะจงคือผู้ทำบุญต้องมีเจตนาอุทิศให้ที่ดีคือเจาะจงชื่อนำสกุลอย่างชัดเจน เพื่อเป็นการอนุญาตให้ผู้นั้นสามารถรับบุญไปได้และการเอ่ยชื่อจึงเป็นการเรียกให้ผู้รับส่วนบุญนั้นมารับส่วนบุญของตัวเองได้ส่วนผู้ทำบุญจะถือว่าเป็นการยกบุญให้ โดยแสดงเจตนาที่ดีอย่างชัดเจนฉะนั้นเมื่อใดที่เอ่ยชื่อและนำสกุลของผู้รับผู้อื่นก็ไม่สามารถที่จะรับบุญนี้ได้และบุญทั้งหมดเหล่านี้จะตกอยู่ทีตัวของเราผู้ทำบุญเองคนเดียวเท่านั้น นั่นเองข้อ3ผู้ล่วงรับต้องอยู่ในสภาพที่พร้อมรับเท่านั้นโดยผู้ล่วงรับที่อยู่ในช่วงของการรับโทษในขุมนรกจะไม่ได้รับบุญใดๆทั้งสิ้นเพราะจะต้องรับโทษจนเสร็จเรียบร้อย เสียก่อนและพ้นสภาพของการรับโทษทันต่างๆจนครบทวนแล้วจึงจะสามารถขึ้นมารับบุญที่ญาติทําส่งไปให้ได้และเมื่อใดที่หากกลายเป็นโอปปติกะก็จะถือว่าอยู่ในสถานะ ที่รับบุญได้เช่นกันซึ่งโอปปาตติกะหมายถึงผู้เกิดผุดขึ้นโดยไม่ต้องอาศัยพ่อแม่และโตเต็มทีในทันใดตามแล้วแต่กรรมในอดีตที่เคยทำมาได้แก่เทวดาพระพรหมสัตว์นรก เปรตอสุรกายเป็นตน้นข้อสีู่้รับบุญต้องยินดีรับบุญด้วยหรือเรียกว่ายินดีรับบุญที่เราทำส่งไปให้เพราะถ้าไม่ยินดีรับก็จะไม่เกิดประโยชน์ใดๆ กรณีนี้เช่นผู้มีเวณมีกรรมซึ่งกันและกันเป็นเจ้ากรรมในเวณที่ไม่ให้อภัยกันก็อาจจะไม่ยอมรับบุญจึงทำให้ไม่มีประโยชน์แต่โปรดสาบไว้ว่าบุญทั้งหมดที่เราทำ ถึงแม้เราจะกรวดน้ำให้ใครหรือไม่ให้ใครเลยก็ตามบุญทั้งหมดที่เราทำก็เป็นของเราทั้งหมดอยู่ดีถึงแม้อย่างไรก็ตามเมื่อเราทำบุญก็ควรอุทิศบุญและกรวดน้ำตามวิธี ที่กล่าวมาข้างตนเพื่อความถูกต้องสมบูรณ์ครบถ้วนที่สุดเราก็จะได้บุญมากมายมากขึ้นอย่างเต็มที่จริงๆและเพื่อทำให้บุญที่เราทำนั้นส่งต่อไปถึงผู้ที่ล่วงรับได้ทั้งพ่อแม่ ญาติพี่น้องคนที่เรารักคนรู้จักเพื่อนสนิทและรวมถึงเทวดาประจำตัวของเราหรือแม้แต่สำเวสีทั่วไปก็จะได้รับบุญที่เราทำส่งไปให้ได้อย่างแน่นอนตัวเราเอง ก็เอิบอิ่มใจมากที่มีความสุขก,กายสุขใจกับการทำบุญได้บุญเต็มทีบุญเพิ่มขึ้นมากมายอีกด้วยสาธุขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่เข้ามารับฟังได้บุญร่วมกันนะคะให้ทุกท่าน ประสบความสำเร็จกับทุกเรื่องที่ดีของชีวิตนะคะสาธุส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะเพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ขอใทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรงขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองจเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นสุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ